สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้ก็นิเคอิของเรานะคะ สิบบนก็ตามนี้เลยนะคะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะวันนี้ สิบบนของเราวันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สิบบนนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเด่นอยู่ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สามนะคะ ศูนย์มาสิบนะคะ ก็เจ็ด เจ็ดสองนะคะเจ็ดห้านะคะ เจ็ดเก้านะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ สองห้าห้าสองนะคะ นี่เด่นๆนะคะ ที่จะกันก็คือ กัน กันกันตัวนี้นะคะแปดสองแปดสามแค่นั้นเองนะคะ แปดศูนย์กันสามตัวค่ะ แปดสองแปดสามแปดศูนย์นะคะกันสามตัว ที่เด่นๆของเขาวันนี้ก็จะเป็นสามตัวคือเด่นก็ ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์เก้านะคะ ห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวนี้เด่นสามตัวเนี่ย แล้วก็สายรูดวันนี้ก็ รูดที่ ศูนย์กับ ศูนย์กับสองนะคะ ฟันที่ศูนย์รองสองนะคะ นี่ค่ะสายรูดนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะเด่นๆของเขาวันนี้ นะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ นะคะ จะมาบอกชุดที่ ชุดที่ให้เล่น ชุดที่ให้เล่นตลอดนะคะ เจ็ดกับแปดนะคะ สองกับสาม วี เอส กันเอานะคะ จับกันก็จะได้อยู่ตัวนี้เล่นทุกอาทิตย์นะคะ ถ้าจัดไว้ให้นะคะถ้าใคร ฟังก็จะได้นะคะ สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปด ตัวนี้เล่นเล่นได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะเจ็ดแปด แล้วก็สองสาม เลขนี้ให้เล่นนิเคอินะคะ เล่นไปเลยอาทิตย์หนึ่งนะคะ เล่นไปเลยอาทิตย์หนึ่ง มาแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดนะคะบ๊ายบาย